กำลังขนมากับพองนั่น
โอ้ย ขนมของมักเจ้าของ
พูดน่ะเบิ่งเด้อตั๊กแตนทอดแล้วก็ทอดมาให้พร้อมกินเลยเด้อพี่น้องเด้อถุงเท่าไหร่แม่
ถุงละ20
ถุงละ20 บาท
กองจักบาทนี่
กองละ20ค่ะ
นั่น
เอาให้แน่ก็อันนี้บอกกองหนึ่ง
แม่น
นี่บ่20
เฮ้ยเสียวกองนี้ก็ได้20 บาทนะ
ได้ค่ะสองอันนี้ก็ได้
นั่นน่ะโอ้
ตัวนี้20 บาทมัน3 อันเอาตัวนี้หลาย
ใส่หวานตัวนี้คือ
บ่ฮู้ว่าตลาดเพิ่นสิคึกคักว่านี่ที่รถไกลบ่เคยแวะบ่เคยแวะ
ใช่ละค่ะ
ไม่เรื่อยๆครับ
20 บาท ไก่บ้าน
โอ้ยไก่บ้านตัวเท่าไหร่นะแม่นี่
ตัวละ 200 ตัวละ 180
เราคั่วให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
160
โอ้อันนี้มันหยังก่อครับเนี่ย
จุจีไข่เบิ่งโลด
โอ้ ไข่เบิ่งดูแม่เออเราสิไข่ให้เบิ่งเลยอุ้ย
คั่วแล้วบ่นี่
พอดี
บ่ทันได้คั่วมั้งลวกซื่อๆแม่นบ่แม่
คั่วแล้ว
คั่วแล้ว
หลายได้อล่ะ
โอ้ยหลายเติบนี่ถุงเท่าไหร่ก็แม่
20 บาท
20 บาทป๊าด 20 บาทหรือว่า 20 ก็ได้ครับเอาคันว่า20แพงเอา 20 ก็ได้
40 เดี๋ยวเขา
โอ้คือหลายเถอะโอ้นี่ละแม่เราขายอยู่ปองทางเขานี่แหละ คือเราก็มีทุกอย่างกับข้าวถุงมันนี่พร้อมกินพร้อมรับประทาน พุ่นมีอ่อมกบแกงไก่บ้านลาบไก่บ้านโอ้แกงหน่อไม้แกงขี้เหล็ก อันนี้มันหยังล่ะแม่มีกะทิโอ้ยครบเบิดโอ้แดดออกซ้ำเนาะแม่บางหันเนาะบางหันกำลังนั่งงมๆเบิ่งกันโฮมเราน่ารักขนาด โอ้ยเบิ่งเด้หน่อไม้เราเฮ็ดให้แล้วเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางเขานี่ล่ะมาเด้อครับเด้อเบิ่งเนี่ย20 บาท น้ำฝานให้เรียบร้อยไหม20 บาท
ชุมชนโซนตลาดแต่ว่าตำบลยังเหมือนตามในเรื่องตำบลปองโพน
อำเภอเขมราฐเฮาอีกตัวแม่นบ่แม่
นาตาล
โอ้เอาอำเภอนาตาล <laughs> เราว่าอำเภอเขมราฐเฮาบ่แม่นอำเภอนาตาลโดยเนาะข้ามอำเภอลงไปอยู่นี่
ตำบลนี้เข้ามา
มันมีตอนเช้าวันจันทร์แล้วก็วันใดอีกครับนี่ตลาดนัดเฮานี่
แลงวันจันทร์ เสาร์วันเสาร์แลงวันพุธแลงวันจันทร์
เนี่ย
วันพุธก็มีอีก
ข้ามอีกมื้อนึงก็มีเลยตอนแรกน่ะ
แลงวันพุธ
ข้ามมื้ออื่นเว้นมื้ออื่นมื้อนึงมื้ออื่นมื้อฮื้อก็มีอีกโอ้
คันเฮาผ่านมาทางนี้วันพุธก็บ่ต้องซื้อทางอื่น
แม่โอ้
ซื้อนี่
ตลาดแลงคือกันแหละวันพุธ
บ้านตอนเช้านี่วันเสาร์บ่ครับ
แม่น
ใหญ่ๆกว่านี้บ่ครับเมื่อซ้ำกันนี่วันเสาร์ก็ได้
เช้าบ่ค่อยหลาย
โอ้
มันหลายตลาด
ครับ
ไม่ผ่านที่หลายตลาด
โอ้ครับครับนี่ล่ะแม่เราก็ขายอยู่ทางเขานี่ล่ะมาทุกนัดแม่นบ่ครับ ครับ
เสาร์ค่ะตลาดในบ้านธรรมดา
ครับโอ้สินค้าเฮาก็แบบบ้านๆแล้วครับหาได้อีหยังก็เอามาขายหน่อไม้ก็บ่ไปขายเองบ่แม่โพดจ้ะพุ่นน่ะคอเป็นคอก็มีแบบฝานให้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
ก็มีแบบเป็นหลอดเป็นหลอด
เป็นหลอนก็มีนี่ล่ะแม่เราอยู่ทางเขานี่ล่ะมาทุกนัดมื้อวันจันทร์ยามแลงกับวันพุธยามแลงเนาะแม่เนาะครับแล้วก็วันเสาร์ตอนเช้า
ตลาดนัดตอนเช้าแล้วเนาะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งตลาดแลงว่ามีหยังแหน่ พี่น้อง เข้าไปเบิ่งนำกันเลยครับ บรรยากาศเพิ่นก็คึกคักครับ ถือว่าคึกคัก ผมมาเทื่อแรกเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศคึกคัก นั่นน่ะ เบิ่งแม่ลาวขายติ โอ้ย ได้ปลาอีหยังนี่ครับ
ปลาค่อปลายาง
ปลายาง โอ้ พี่น้องเบิ่งยายลาวขาย ถุงเท่าไหร่ครับยาย
ถุงละ 100
ถุงละ 100 เด้อครับเด้อ ตัวบักใหญ่หนึ่งเด้อ ขวดลาวคั่วให้เรียบร้อย เอาไส้เอาหยังออกแล้ว <laughs> ถุงละ 100 เด้อครับ ถุงละ 100 ลาวขาย โอ้ ปลาตองก็มีเด้อครับเด้อ ปลากาย ปลาตอง โอ้ย ยายลาวขายนี่ล่ะ อยู่ใต้ฮ่มโพธิ์นี่ล่ะเนาะยายเนาะ <laughs> ยายลาวขายอยู่ใต้ฮ่มโพธิ์นี่ล่ะ ผลหมากรากไม้ก็มีเด้อครับเด้อ ผักอีตู่ลาวก็กำใหญ่ๆ ใหม่ๆ เลย กำจักบาทล่ะครับ 10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ ขออนุญาตเด้อครับ คุณนะ 10 บาท โอ้ย หอมขนาดว่าแต่มือถืก <laughs> ของบ้านๆ เฮามันละหอมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เบิ่งผักกะแยงลาว ผักกะแยงกะ 10 บักหอยก็มี ผู้ใดขี้คร้านแกะลาวแกะให้แล้วก็มี <laughs>
แกะให้ก็มีค่ะ
ขี้คร้านแกะ แกะให้ก็มี ถุงเท่าไหร่ก็ครับนี่
ถุงละ 20 บาทค่ะ
20 บาทได้อยู่บ่
ได้
โอ้ 20 บาทก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่า 20 มันแพง <laughs> ลาวแกะให้เรียบร้อยก็มีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หลายอย่างหลายอย่าง คุณนะ ฝักบงฝักบัวลาวก็มี เด้อพี่น้องเด้อ ของบ้านๆ เฮา บักหอย บักนาว หัวคิงไค บักพริก พริกก็มีแต่สดๆ เลย พริกสดๆ บักหุ่ง บักเขือ ผักอีตู่แม่เรา บักพริกก็มี คุณนะ บักหอยลาวก็แกะหัวให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ถุงจักบาทล่ะ ถุงละ 20 บาทเด้อครับเด้อ คุณนะ ไปฮอดใส่บักพริกข้าวคั่ว ใส่ผักก้อยแซ่บเลย แกะให้เรียบร้อย อิหยังครับนี่ โอ้ย หนังงัวน้อย ถุงเท่าไหร่ล่ะแม่ 50 บาท โอ้ย ใส่แกงขี้เหล็กเด้อเนาะ หนังงัวน้อยลาวเผาให้เรียบร้อยเด้อของแม่เรานี่ นี่ล่ะอยู่ใต้ฮ่มโพธิ์นี่ล่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาทุกมื้อเนาะแม่ วันจันทร์เนาะ ตลาดนัดวันจันทร์ยามมื้อแลง วันพุธนี่ยามมื้อเช้าหรือยามมื้อแลงครับวันพุธ
ยามมื้อเช้า
วันพุธยามมื้อเช้า พุธก็ยามแลงแม่นบ่ จันทร์ก็แลง พุธก็แลง เสาร์ก็แลง
เสาร์ยามเช้า
โอ้ เสาร์ยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ โอ้ แต่ว่ายายนี่ผมก็คือคุ้นๆ ลาวอยู่ นั่นแม่นอีหลี <laughs> คือบ่ไปขายไข่เป็ดมื้อเนี่ย
ไข่เป็ดน่ะขายอยู่วันจันทร์ตอนเช้าแล้ว แล้วก็เลยเข้าไปร้าน
มื้อนี้มีแต่ยายทองขายจิ้งหรีด ถามหาเจ้าอยู่ว่าเจ้าไปไสบ่มาขายไข่
ขายอยู่วันจันทร์
ไสบัดร้านเจ้าอยู่ไสล่ะ ไปนั่งอยู่ไส
บ่นะ ข้อยมาซื้อแล้วกินบ้านข้อยอยู่ถัดไป
เจ้าบ่ได้มาขายตลาดนัดบ่ เนี่ย นึกว่ามาขายนัดนำเพิ่น ไป รอเบิ่งก่อนครับ ครับ โอ้ มันก็แย่งเราก็หลายเด้อของแม่เรา บักหุ่งก็มี บักพริก บักเขือ
มาครั้งแรกเนาะ ถือว่าคึกคักเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันหยังนี่ คุมลุมใหญ่ๆ นี่ <laughs> ชีสล้วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย กับข้าวทงข้าวถุง มีเบิดพี่น้อง ตักนำบ่ทันเลย ขายดีขนาด ขายนำบ่ทันเลยครับ คนก็คึกคักอยู่พี่น้อง ลาบปงลาบเป็ดก็มีเด้อครับเด้อ ข้าวมันไก่ ปลาเผาลาวก็มีเด้อครับเด้อ โอ้ย สดๆ เลย ปิ้งย่างกันสดๆ เลย นี่ครับ ไข่ยัดไส้ <laughs> เหลืองเป็นตาแซ่บขนาดเลย โอ้ย ไส้ยัดไข่ ไข่ยัดไส้ <laughs> หน้ากากหมู หูหมู ตีนหมู ก็อยากอยู่ดอก แต่ว่าย้านอ้วนพี่น้อง คือสิบ่ทัน <laughs> คือสิบ่ทันแล้วล่ะอ้วน <laughs> ไล่มันเนาะ อ้วน ตาเรายังซื้อเลย <laughs> น่ากินแลงแล้วตา <laughs> คนก็หลายอยู่เนาะครับมื้อนี้เนาะ คนก็คึกคักอยู่
จ้า
ครับ โอ้ คึกคักนี่แหละครับ มาทุกนัดแม่นบ่แม่
ฮะ
แม่มาทุกนัดแม่นบ่
มาทุกนัด
มาทุกนัดเด้อครับเด้อ วันจันทร์แล้วก็เพิ่นว่าวันพุธก็มาแม่นบ่ครับ
วันพุธนี่บ่ได้มาค่ะ
อ๋อ
วันพุธมันตลาดน้อย
เนี่ยเราขายอยู่กลางๆ นี่แหละครับ โอ้
ไปหัวหน้าโพธิ์ไส้
หัวหน้าโพธิ์ไส้
คือวันอังคารวันพุธนี่สิหยุด แต่วันอาทิตย์
ใส่เด้อพี่น้องเด้อ
หยุดเฮ็ดเวียกนำ
โอ้ย ใหญ่ส่ำแขนแม่ค้าพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ จักบาทละพวงนั่น
อันนี้ปะคะ อันนี้ 80 บาท
โอ้ย 80 บาท
10 บาท นี่ 80 บาทค่ะ
ไข่ยัดไส้ดิ
เป็นตาแซ่บขนาดนี้
อันนี้จัง 60 บาท
คุณ
แม่เอาไปกินมัน
มาอีกแล้ว 60 บาทแล้ว
ลดความอ้วน เฮ้ย
ลดความอ้วนแล้วสิเพิ่มความอ้วนแล้ว
อันนี้ไส้ธรรมดา
ครับ พี่น้อง หาแนวกินแลงก่อน แนวกินแลง กินแลง คุณสมใจหนมหวานเนาะ เป็นตาแซ่บเด้อหนมหวานเรา โอ้ย
คุณสลิมได้นี่เนาะ
ลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ ใส่ลูกชิ้น ใส่บักหมี่ค่ะ
ลอดช่องสิงคโปร์
อันนี้เผือกค่ะ
เผือก
อันนี้กล้วยบวชชี
โอ้ย มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ ย่านอ้วนเด้อ
ถุงจักบาทครับ
อันนี้เฮ็ดถุงละ 20 บาทจ้า
หนมหวานเราเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง
ช่องใหม่ กำลังเฮ็ดช่องใหม่
เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด มันสิได้แนวกินแล้วบ่หวาน แนวแซ่บเด้อนี่ หอยแมงภู่นี่ โอ้ย ถุงบักใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ 50 บาท เอาพี่ เอานี่ละ เดี๋ยวผมเอาเด้อครับ เอาไปผมโลด เดี๋ยวมาเอา รอเบิ่งทางหน้าก่อนจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวจังมาเอา หอยแมงภู่นำเพิ่น
เดี๋ยวมันเว้ย
เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ ยังอยู่นี่ ของบ้านๆ เฮาพุ้นนะ ตาเรา บักแตงก็ 20 บาท 20 บาท แล้วว่ากองละ 20 เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ คันจอง คันจองเด้อ 10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ผักบัว บักถั่ว บักแตง ของบ้านๆ เฮา
ของบ้าน ของบ้าน
เนี่ยเรากำลังแพ็คถุงเลย ยังเลยแม่ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ค่ะ
อันนี้เลยครับ เป็นอย่างนี้
แกงเนื้อจ้า
อ่อมเนื้อใส่บักเขือนำ
จ้า
นี่แกงหน่อไม้สดเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ อร่อยมากเลย อันนี้แกงหน่อไม้ค่ะ ใส่ฟักทองด้วย
ใส่ฟักทองนำเด้อครับเด้อ ตักถุงจักบาทละแม่เนี่ย
30 20
ถุงละ 20 30 เด้อพี่น้อง ขายถูกๆ บ้านเฮา คนก็หลายแน่อยู่เนาะแม่เนาะ ส่งคึกคักแน่อยู่ นี่พี่น้อง ไป พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดแบบบ้านๆ เฮา พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตลาดนัด อาจจะเป็นตลาดนัดน้อยๆ แต่ว่าก็คึกคักครับผม คนมาแต่ไฮ่แต่นา ช่วงนี้ก็เป็นหน้าทำนา เพิ่นก็มาหาซื้อแนวอยู่แนวกินกันครับ ตลาดนัดชุมชนบ้านสมสะอาดครับ ตำบลกองโพน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวกลับมาเอาหอยแล้ว เอานี่แล้วครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ